สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทวดาออนทัวร์ครับ คลิปนี้ก็มานาเนาะ มาเบิ่งหัวหน้านกขุ่มอืดเพิ่นไถปลูกพริกครับ พอดีแถวนี้บ่ได้ ข้าวมันบ่เกิดครับ ข้าวมันบ่งามก็เลย ให้เพิ่นไถปลูกพริกครับ เพิ่นมาปลูกพริกอยู่นาเนาะ บักพริกอันนั้นนะครับ บักพริกขายเม็ด บักพริกเม็ดนะ มันโลละ บักพริกในมันนะครับ ขายในขายเม็ดมันแหละ แม่นโลละ 2,000 3,000 บ่ นั่นได้แหละ ดีเพิ่นเอาอีแต๊กมาไถเนาะ เพิ่นสิไถเฮ็ดร่องมัน เพิ่นมาไถพรวนไว้นะครับ มาไถตีดินเนาะ กับคูโบต้าเพลาเดียวคือเก่า นี่ก็นาเนาะ ข้าวนาหว่าน ใบมันเหลืองแล้วครับ ใบมันแก่แล้ว พอดีหยอดน้ำกรดแล้วก็มาเบิ่งเพิ่นไถนาเนาะ ใส่เกิบ ผู้บ่ได้ไถก็ได้ ฮะ
ผู้ชายต้องขับบังอีก
เมื่อยเว้ย
การแห่โยนพวก
ปลามันตายไปเลยในหันน่ะ
มันตายหลายตัวแล้ว
มันเป็นยังวะ เป็นน้ำบ่
เหงาแล้วนะ ยังอีกเลยทำไมอีก
ไถให้นี่บ่ปะเนี่ยนะ
เมื่อไถไปให้
ฮะ
ยกอยู่หนึ่งนี่ว่ามันโต กลางแห้งเลยที่บ้านคุยแล้ว บ้านกลัวตัวน้อยเลย ไปได้ผมลงมาได้เลย มันก็จมอยู่นี่ แดก ไถไถไงไปจมอยู่ต้นพุ้น
น้ำมันหึม
ยังว่าไถฉันได้ยกสิยกได้ข้างเดียว ข้างนี้ กับตัวนั้นกับที่แรกนึง แต่ที่เอ็ดเป็นร่องเขาอีกเป็นร่องน้ำเลยนะ มันลงไปหล่นตัดร่องเลยนะ ตัดลงมาใส่ทีเดียว
โลเท่าไรก็พริก
3,800
3,800 ถ้าพริกแอปเปิ้ลนะโลเท่าไหร่
โลละหมื่นก็มี โลละหมื่นโลละ 7,000 แล้วแต่เฮาสิเอา
อันนี้พริกยังพริกเม็ดธรรมดานี่
พริกเผ็ดตัวนี้
พริกเผ็ดโล 3,800
รุ่นแรก 3,800 รุ่นสอง 3,300
อ๋อ
นี่คือรุ่นแรก เตรียมที่
แต่เก่าได้จักโลก็แต่เก่านะ
เอาไปเวียนกัน เราก็ ว่าแล้ว ได้100 กว่าโลเกือบ200พุ่นเนาะ
อืม
3,800 ได้เท่ 70-80 โลแต่ละปี
อืม
ปีหมานแน่ปีประมาณแน่กันยิ่งแค่แกงๆเหมือนกันนั่นแหละ
โลละ 3,800 แต่เก่าคือ 2,000 กว่าบาทนี่วะ
เป็นซุปเปอร์ฮอตตะเกา ตัวพญาปลูกได้2,300 หรือ 2,500
มันเป็นหยังคือถึกซะซุม
ตัวนี้มันสิหน่วยใหญ่กว่าซุปเปอร์ฮอต การติดของมันคือโบติดคือซุปเปอร์ฮอตซุปเปอร์ฮอตปัก 2,500 นี่ แต่ปุ๊บติดปั๊บ อันนี้ลังเทือกอะล่นตัวปัก3,800 นี่ ส่งไปเทื่ออากาศร้อนอะล่นนี่นะ
อืม
ตัวนั้นมันสมง่ายกว่ากันบัก2,500
อืม
สมง่ายกว่า 3,800 แต่ว่าเขามาเล่นปัก 3,800 นี่
อืม
แต่สมยากอะการติดของมันก็ บ่ปานใดดอก บางเทื่อก็ล่นถึงจังว่าล่นก็ล่นถึงจะว่าติดดีก็ติดดี
อืม
บัก 2,500 นี่ว่าจะสมปุ๊บติดปั๊บโลด 2,500 นี่ติดง่าย
ตามอันนั้นเนาะ
แต่ว่าน้ำหนักมัน
ตามสายพันธุ์
ก็ดีกว่าบัก 3,800 ได้ในมันนะ ใส่กระสอบยูเรียนี่ 2,500 กระสอบยูเรียหนึ่งบัก 3,800 กระสอบหนึ่งสินะ
อืม
บักกัน 2,500 นี่ กระสอบละ5 โล หรือ6 โล5 โล6 โลนี่
อืม
มอนี้จะได้อยู่ประมาณ3 โล เกือบ4 โลสินะ ในของมันนั่น
อืม
เป็นในมันแล้วนะ แตกต่างแบบที่
น่ะ พึมพำพึมพำมาแล้วทางบ่
โอ้ยพอตกก็ ยกคูนี่ 3-4 คูนี่
มันเอาจังวะ บ่แน่แล้ว บ่ได้กรีดใส่ก็สิจกขายไปจักแหล้ว
โอ้โห
ยางก็ได้
งาน
ยางบ่อยากออก ปานใด
ทำเดียวจะจักชั่วโมงนึงใครอยู่นี่ที่วัดปุ๋ยแล้วก็สิ ยกรถยกแล้วก็กวดพยางคุมด้วย มันบ่หลายคู่ ใช้เวลาบ่โดน
ใส่พยางพะเยิงเอามาเลย
จังน้อยแล้วเข้าเมืองถ้าเบียดมาก่อน เติมน้ำมันพร้อม
โอ้มันไปตั้งแต่ดนนะ
ไปตัดผม
ไปซื้อยมเพอบ่เดี๋ยวนี้
ไปตัดผมนี่ซื้อมาทำเพอ
ว่าติโท
แต่มันบ่แห้งครับบ่เป็นตะยุกไปนี่ จะดินบ่แห้งครับ บาดเฮายกไปปุ๊บ
เออ
บาดนี้หัน มันสิแน่นไปเลยเด้
อืม
คล้ายๆเฮาปลูกนี่ห้างพริกสิบ่เดินเลย ปลูกมันแน่น